สวัสดีค่ะ แฟนๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ก็มาพบกับข่าวสารอีกเช่นเคยค่ะ ที่แอดมินได้นำมาฝากกันเป็นประจำในทุก EP แอดมินก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ ค่ะข่าวสารข่าวแรกของ EP นี้เพื่อนๆเรือใบสีฟ้าชอบไหม นักเตะรายนี้ค่ะเซอร์คิโอ ลามอส เพราะมีข่าวว่าเรือใบกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าลามอสเสริมหลังล่าสุดทางด้านวิลเลียมฮิลนะคะ เป็นบ่อนพนันถูกกฎหมายในต่างแดนก็ยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขยับเป็นตัวเต็งคว้าเซอร์คิโอ รามอส ประกันหลังจากเรอัลมาดริดไปเสริมแกร่งเรียบร้อยแล้ว โดยกองหลังเลือดกระทิงดุรายนี้ได้ตกเป็นกระแสข่าวความไม่แน่นอนเรื่องอนาคตมาอย่างต่อเนื่อง หลังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ รวมไปถึงการที่ซีดานลาออกนั้น ก็ได้ส่งผลต่อทีมทำให้นักเตะรายดังกล่าวมีข่าวย้ายออกในที่สุด โดยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยตามรายงานนั้นเรือใบสีฟ้าต้องการตัวรามอสมาจับคู่กับรูเบน ดิอาสในฤดูกาลหน้า แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดกลายเป็นว่าเรือใบสีฟ้าขยับมาเป็นเต็งหนึ่งด้วยราคาแทง 4 จ่าย 5 ขณะที่รองลงมาเป็นเปแอสเชและไบเยิร์นมิวนิกตามลำดับสำหรับผู้เล่นวัย 35 ปีนี้ได้เล่นในถิ่นซานติอาโกเบนาเบลมาตั้งแต่ปี 2005 พร้อมลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้นถึง 671 เกมและทำไป 101 ประตูค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวนี้เลยนะคะ เรือใบสีฟ้าสนใจใช้ออปชั่น 25 ล้านปอนด์ซื้อลุยกลับคืนค่ะ โดยสื่อดังอย่าง 90M ก็เปิดเผยว่าเรือใบสีฟ้าตกเป็นข่าวกำลังแสดงความสนใจที่จะใช้เงื่อนไขในการซื้อดักลาส ลุย มิดฟิลด์ของแอสตันวิลล่ากลับไปยังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอีกครั้งในราคา 25 ล้านปอนด์ ดักลาส ลุยนะคะเป็นกองกลางชาวบราซิเลียนย้ายมาจากวัสโกดากามามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์ค่ะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะสอดแทรกขึ้นไปอยู่ในชุดใหญ่ได้ ก่อนจะถูกปล่อยให้กับแอสตันวิลล่าไปในราคา 15 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 แต่เรือใบสีฟ้าก็ไม่ลืมที่จะใส่ออปชั่น Buy Back Clause หรือเงื่อนไขการซื้อกลับเอาไว้ในดีลนี้ด้วย โดยนับตั้งแต่ลุยส์ย้ายมาอยู่กับสิงห์ผงาด เขาก็กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญและโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ภายใต้การคุมทีมของดีนสมิธโดยลงเล่นไปทั้งสิ้น 69 นัดในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ โดยทั้งนี้ตามรายงานของ 90M ก็เปิดเผยว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นแฟนตัวยงของลุยส์และต้องการที่จะใช้เงื่อนไขซื้อกลับในช่วงซัมเมอร์ในราคา 25 ล้านปอนด์ค่ะ และนอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ยังมีอีกหลายสโมสรที่ให้ความสนใจรวมไปถึงแอตเลติโกมาดริดทีมดังจากลาลิกาสเปนด้วย เราไปลุยข่าวต่อไปกันเลยค่ะ เรือรอไปก่อน บิ๊กตู้เฟิร์มเองค่ะว่าไม่ย้ายหนีอินเตอร์แน่นอนค่ะ โดยโรเมลู ลูกากู ดาวยิงตัวเก่งวัย 28 ปี ออกมายืนยันแล้วว่าเขาจะอยู่กับอินเตอร์มิลานต่อไปในซีซั่นหน้า และได้พูดคุยกับว่าที่โค้ชคนใหม่ของทีมแล้วด้วย แม้จะได้รับความสนใจจากทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีก็ตาม ลูกากูกล่าวกับ VTM ว่าผมจะยังอยู่กับอินเตอร์ต่อ ผมได้คุยกับคนที่จะมาเป็นโค้ชใหม่ของพวกเราแล้ว บางทีผมไม่ควรจะบอกก่อนนะ แต่มันเป็นการพูดคุยที่ดีมากๆเลยทีเดียว มีหลายทีมให้ความสนใจในตัวผม ผมเสียใจด้วยนะ ผมยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นในตอนนี้ค่ะ ก็เป็นอันว่าเรือก็ตัดตัวเลือกบิ๊กเนมออกไป1แล้วนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่2ก็คือแฮร์รี่เคนและเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เป็นตัวเลือกในระดับต้นๆค่ะ ไปข่าวต่อไปนะคะ แผน 2 เรือติดต่อเอเย่นซิลวาหวังดึงแทนกุลค่ะ โดยสปอร์ตบิลสื่อดังเยอรมันเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ติดต่อกับเอเย่นของอังเดรซิลวากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อโอกาสดึงมาเป็นตัวแทนของเซร์คิโอ อาเกโรในซัมเมอร์นี้ค่ะ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวนะคะ ก็อ้างว่าซิตี้ได้เคาะประตูไปยังบริษัทเอเยนซี่ของซิลวาที่ทำงานโดยจอร์จเมนเดส ดาวยิงวัย 25 ปีมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกมาโดยตลอดนะคะ หลังย้ายออกจากปอร์โตไปยังเอซีมิลานเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 32 ล้านปอนด์ค่ะ ตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ โดยถูกปล่อยยืมไปยังเซบียาและจากนั้นก็แฟรงก์เฟิร์ตกระทั่งถูกเซ็นสัญญาถาวรมาในเดือนกันยายน แต่ก็ยังคงได้รับความสนใจจากสโมสรในอังกฤษอยู่ไม่ขาดสาย แต่จากการคาดการณ์นะคะ เป้าหมายต้นๆของเราก็ยังเป็นแฮร์รี่เคน แต่ว่าถ้าหากไก่เดือยทองปฏิเสธขายให้เรือใบสีฟ้าก็มองตัวเลือกรองลงมาอย่างอังเดรซิลวา ซึ่งมองว่ามีฝีเท้าดีพอสำหรับทีมเอาไว้แล้ว และสำหรับข่าวนี้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าหนูเลียมดีแลบด้วยค่ะ โดยในปีนี้ดีแลบได้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีก U23 ค่ะ โดยที่ล่าสุดพรีเมียร์ลีกก็ได้ประกาศว่าเจ้าตัวก็คือผู้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีก U23 หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ลีกและคว้าดาวซัลโวของลีกหลังซัดไปถึง 24 ประตูจาก 20 นัด ทิ้งห่างที่ 2 ที่ทำได้เพียงแค่ 13 ลูกเท่านั้น สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วฤดูกาลหน้าบอสเป๊ปของเราจะให้โอกาสเจ้าหนูคนนี้ได้ขึ้นมาเฉิดฉายอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเราหรือไม่ เอาใจลุ้นอยู่นะคะบอส ส่วนข่าวต่อไปนะคะ เดอะเทเลกราฟค่ะ สื่อเมืองผู้ดีก็เปิดเผยว่าหลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจอยากได้แบร์นาโดซิลวา กองกลางจอมเทคนิคของแมนเชสเตอร์ซิตี้เราค่ะ เรือใบสีฟ้าวางแผนที่จะปรับปรุงขุมกำลังใหม่ในซัมเมอร์นี้ หลังจากคันดูนอันบูมาลักประธานสโมสรก็ออกมายืนยันว่าจะเสริมทัพจัดหนัก มีรายงานก่อนหน้านี้ว่าราฮีมสเตอร์ลิงและริยาดมาเลสก็คือ2แข้งดังที่อาจจะโดนขายออกจากสโมสร ระหว่างการดำเนินการตามแผนนี้ล่าสุดมีรายงานว่า สโมสรในยุโรปหลายทีมที่สนใจอยากได้แบร์นาโด ซิลวาไปเสริมแกร่ง นำโดยทีมจากสเปน ฝรั่งเศส และอิตาลี แข้งโปรตุเกสนั้นยังเหลือสัญญายาวจนถึงปี 2025 แต่ก็มีข่าวว่าเรือใบสีฟ้าอาจไฟเขียวให้ย้ายสังกัด หากเจ้าตัวอยากมองหาความท้าทายใหม่ นับตั้งแต่ย้ายมาจาก RS Monaco เมื่อปี 2017 ซิลวาก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว 3 สมัย คาราบาวคัพ 4 สมัย และ FA คัพอีก 1 ครั้ง เช่นเดียวกับการเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งล่าสุดนะคะ และก่อนที่จะจากกันไปใน EP นี้นะคะ แอดมินก็จะมาแจ้งข่าวการแข่งขันในรายการ Community Shield ค่ะ ซึ่งจะเป็นคู่ระหว่างแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คือ Manchester City และแชมป์ FA คัพก็คือ Leicester City ค่ะ โดยทั้งคู่จะลงฟาดแข้งในวันที่ 7 สิงหาคม 2564 เวลา 5 ทุ่มค่ะ ที่สนามเวมบลีย์เชียร์แมนซิตี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับ EP นี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามข่าวสารผ่านทางช่อง YouTube ของเรา Manchester City Thailand ค่ะ และขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทายกัน แอดมินจะคอยตอบในทุกคอมเมนต์เลยนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วย ในภาวะที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะสำหรับ EP นี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ